นี่คือแป้งข้าวโพด หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม แล้วนี่คือปอ และนี่คือที่ผสมปูน
โอ้ยสัตว์
เราจะทำบ่อสไลม์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนเราเริ่มทำบ่อสไลม์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เรามาทำความเข้าใจเรื่องสไลม์ที่เราใช้วันนี้ เพราะว่าหลายคนรู้จักสไลม์ที่มันแบบสีเขียวแล้วมันจะยืดแล้วมันจะเหนียวเหนียวแต่อันนี้คือสไลม์คนละเรื่อง อันนี้คือเราเรียกว่าสไลม์วิทยาศาสตร์ละกัน แล้วถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่ผมเคยทำประมาณสามปีที่แล้ว มาเราจะมาอธิบายเรื่องวิทยาศาสตร์เรามาเรามาผสมสไลม์นิดนึงก่อนสไลม์นี้มันผสมง่ายเรามีสามส่วนนะครับส่วนหนึ่งน้ำและอีกสองส่วนคือแป้งข้าวโพดถ้าเราเอาน้ำหนึ่งลิตรเราต้องการแป้งข้าวโพดสองกิโล
แป้งข้าวโพดทำสลามได้จริงเหรอ
รอดูนี่แหละแป้งดูดูดูเอ็มเอ็มดูดู เหตุผลที่เราต้องใช้แป้งข้าวโพดเพราะมันไม่เหมือนแป้งธรรมดาอะถ้าคุณพยายามกดมันจะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ
มันดี
มันดีคืออะไร
มัน
มันมีความรู้สึกว่ามันนวลมือแต่ว่าในความนวลนั้นอ่ะมันมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนาแน่นอ่ะ
เออมันมือ
อ่า
เราก็จับ
แบบแบบ
ไอ้นายกูกูก็แพ้ไอ้พวกอย่างนี้มึงก็เอามาลูดกูกูไม่เอาไปจับเนี่ยเพราะกูแพ้แป้งอย่างนี้
ไปล้างไปล้างโอเคเรามาผสมถังเล็กก่อนเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมันเหมือนว่า
เดี๋ยวมันลอยไป
เห็นไหมมันเป็นก้อนเลยมันแปลกเราต้องผสมผสมผสม
มันเข้ากับน้ำยากนะ
ใช่มันต้องผสมเยอะ
นี่ทั้งล่างมันต้องกำเรื่อยๆเนาะให้มันกระจาย
ขณะที่เราผสมมีใครสังเกตรองเท้าไหมเนี่ยโอ้ยรองเท้า Rise My Mate Nate กับ Kito มันจะมีอะไร ไอ้สังเกตเท้าเหรอ
ตัดตัดเล็บด้วยนะ
เออ ไม่คือถ้าใครอยากจะสั่งซื้อรองเท้า My Mate Nate ผสมกับ Kito คุณมีแค่หนึ่งอาทิตย์ที่คุณสั่งได้วันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเพราะหลังจากวันนั้นไม่ขายอีกแล้วนี่คือออเดอร์สุดพิเศษเพื่อแฟนคลับเท่านั้นนะครับมีสามสีมีส้มมีขาวมีดำนะครับผู้คุณบอกว่าชอบมากเราก็เลยผลิตแต่เรามีแค่เจ็ดวันที่จะขายหลังจากนั้นไม่มีวันซื้อได้หาซื้อไม่ได้แล้วโอเคดูอันนี้นะครับตอนนี้มันเป็นก้อนแข็งนะถ้าผมหยุดทันทีหนึ่งสองปึ้ง
ไหลเป็นน้ำเลยดู
มันกลายเป็นน้ำ เห็นไหม
เหลวเลย
ใช่โอเคตอนนี้ก็มันดูเหมือนน้ำใช่ไหมแต่ดู
เฮ้ย
แต่ถ้าถ้าเอานิ้วเข้าไปดูก็มันเหมือนน้ำช้าๆขึ้นลองดู เออแต่ถ้าเราต่อยนะพร้อมไหม มันแข็งทันทีอ่ะให้ให้นักมวยต่อยแล้วกัน
น้องมวยมีแรงแค่นี้เหรอวะ
อ่ะเดี๋ยวให้คนปากดีมาต่อยกัน
เออ แกเห็นไหมมัน
เออ แต่ถ้าเกิดลงช้าๆลงได้
เออ ใช่อ่ะอ่ะลงช้าเอาลึกเลยเอาลึก
ลงลง
พยายามดึงขึ้นเร็ว
โอ้โห
เอ้ย
ดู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 
ไม่ได้
อู้อู้เส้นปกเลยกี่เนี่ยดูดี
ใช่
เล่นโป๊กเลย
ดีดี
คือ
เอาดูเอาดู
มันจะยกทั้งทางขึ้นเลยนะครับ
ใช่อู้
อ่าโอเคอันนี้มันเป็นอย่างนี้เลยต่อยหนักแค่ไหนก็มันไม่แตกแหวกกลางได้นิดนึงเห็นไหม
เอ้ย
อ่า โอเคถ้างั้นอันนี้คือทางแรก และนั้นน่าจะประมาณห้าโลตอนนี้เราต้องมาผสม หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแฟนคลับทุกคนถ้าคุณชอบแบบนี้นะเราเรายอมลงทุนเหนื่อยโคตรเหนื่อยหนักเพื่อคลิปนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง My Mate Nate เราใกล้จะถึงสิบล้านนะและรองเท้าด้วยเย้ โอเคพร้อม แล้วเมื่อกี้นายถามว่าโยนได้ไหมถ้าโยนนะพอเราโยนแล้วมันไม่มีแรงกระแทกเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นน้ำดูดูดู ดูดู
แค่นี้เองเหรอ
ดูดู เห็นไหมมันกลายเป็นน้ำอ่าโอเคเป็นลูกดีๆนะพยายามรับ
พี่เอ็มรับนะ
ผมจะโยนขึ้นนะ หนึ่งสอง
เฮ้ยบ้านะโอ้โหยังไม่โดนเลย
โอ้พี่เอ็ม
บ้า
อ่ะพี่ก๊อฟมารับ
เออ
เอออ่านายรับก็ได้อ่ะมา เอาไป
ครับ
หนึ่งสอง
แต่ดู เอ็มโดนแต่ไม่โดนเท่าไหร่เพราะพอนายผลักแล้วมันกลายเป็นก้อนแข็งแล้วกลางอากาศมันเป็นน้ำแต่พอมันโดนตัวเอ็มก็มันกลายเป็นก้อนแข็งเหมือนเดิมแล้วก็มันลงบนพื้นโอเคที่ผสมปูนมาแล้วเราพร้อมเราจะเริ่มผสมกันนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
เรา เราใส่แป้งมากเกินไปเครื่องผสมปูนไม่ไหวเราเรียนรู้ว่าต้องทำทีละนิดทีละน้อยมันติดจริงๆเราเปิดไม่ได้มันติดอีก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 
ขนาดปูนไม่เป็นไรอ่ะมาเจอไป
ใช่ แล้วแล้วประเด็นคือเราเปิดนะกินไหม้มาเลยทันทีเราต้อง
มอเตอร์ มอเตอร์จะไหม้
ตอนนี้ตอนนี้เราต้องเอาแป้งออกออกบ้างเปิดอันนี้ไปเลยไหม
ลองเปิดดูด้วยมันไหลไหม
อืม มันไม่น่าไหลแล้ว
นี่นี่มาแล้วมาแล้วเออมาแล้ว
น้ำออกหมด
ไม่เป็นไร น้ำออกหมด เราต้องเคลียร์ก่อน เราเจอปัญหาใหญ่นะครับ เราเจอปัญหาใหญ่มาก คือเราผสมมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วเราพักกินข้าวเที่ยงประมาณหนึ่งชั่วโมง โอเคสิ่งแรก อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ดูพื้น คือแต่ก่อนมันเปียก แต่ว่าน้ำมันแห้งมันเหลือแค่แป้ง ซึ่งโอเค ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ที่เราปล่อยมันไว้ ทิ้งมันไว้ ตอนนี้ปัญหาคือแป้งมันลงข้างล่าง และน้ำมันขึ้นข้างบน มันแยกเป็นสองชั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้มาดูนี้ ดูดูมันมีน้ำเห็นไหมมันกระจาย มันเป็นน้ำเลย มันไม่เหมือนสไลม์ ข้างล่างคือแป้งอย่างเดียว เห็นไหม เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากให้มันเป็นสไลม์เราต้องผสมแป้งข้างล่างทั้งหมด แต่เราผสมไม่ได้ เพราะว่า เรามีแต่มือ ในภาษาอังกฤษเขาจะพูดว่า you win some and you lose some ก็คือคุณชนะบ้าง
แพ้บ้าง
แพ้บ้าง และผมคิดว่าวันนี้
ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าผิดเป็นครู
ครูหมายความว่าอะไร
ก็คือเป็นการเรียนรู้ไงว่าว่าครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ทำผิดซ้ำสอง
อ๋อ
อ่าผิดในการครั้งแรกก็ซ้ำซ้ำซ้ำรู้แต่แล้วแหละ
ให้ความผิดมันเป็นคุณครูของเรา
อ๋อ
เออเหมือนกันเหมือน
โอแซง
เล่นโยคะเหรอ
เล่นโยคะ แล้วเอาออกไม่ได้ด้วยนะ
อย่า คือมันยังเหนียวอยู่เลยผมยก อ้า ผมยกท็อป สัตว์
แล้วมือก็ติด
อ้า
มือก็ติด
เออเพราะฉะนั้นเห็นไหมถ้าเราเล่น น้ำมันกระเด้งไปทุกที่เลย มันไม่ควรจะกระเด็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปิดคลิปเนาะไม่มีอะไร ขอโทษนะแฟนครับเราก็พลาดแต่เราพยายามเต็มที่นะมามาดูตรงนี้นะครับทุกคนคุณจะเห็นชัดเจนเห็นไหมถ้าผมเอาเอามือลงไปมันยังเป็นน้ำเห็นไหม อันนี้คือน้ำและแป้งมันตกข้างล่างถ้าเอามือลงมันยังเห็นเพราะมันเป็นน้ำอย่างเดียว เห็นไหมแป้งมันอยู่ข้างล่างหมดออกมาเป็นชิ้นใหญ่ ดูดู เอามือข้างล่างได้ยกขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราเราพลาดจริง เราไม่ได้ผสมผิดเราแค่ผสมแบบและทิ้งมันไว้เห็นไหมเอามันก้อนใหญ่เลย และถ้าปล่อยปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำ แต่มันมันน้ำไม่พอเห็นไหมมันเป็นก้อนใหญ่